โอเคครับผมกับสวัสดีทุกๆคนกันด้วยนะครับผมวันนี้เราก็มาอยู่กับผมครับ MPdiary นะครับผมวันนี้เราก็มาอยู่กันในเกม GTA V กันอีกแล้วนะครับก็มาอยู่กันในเกม GTA V Mod เหมือนเดิมนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้นะครับอ่าเราเล่นแต่ mod มอไซค์มาหลายคลิปแล้วใช่ไหมครับวันนี้ผมก็เลยจัด mod รถยนต์มาสักหน่อยนะครับผมก็ mod รถยนต์ที่ผมแนะนำก็จะเป็นคันนี้เลยนะครับเดี๋ยวผมออกอ่าพาทุกคนออกไปดูนะครับผม ก็จะอยู่ในโรงรถของเรานี่เองนะครับก็จะเป็นรถแบบคนไทยเขานิยมนะครับผมนี่นะครับเดี๋ยวออกไปรีวิวข้างนอกนะครับผม นี่เป็นไง ดูแค่นี้ก็น่าจะรู้แล้วนะครับสำหรับคนที่เล่นรถยนต์นะ แต่ผมก็ อาจจะดูไม่ค่อยเป็นสักเท่าไหร่นะครับ พวกรถยนต์เนี่ยนะครับผม ก็มาจอดข้างหน้านี้เลยนะครับ นี่นะครับคันนี้ก็จะเป็นอ่า ISUZU All New D Max นะครับปี สองพันสิบแปด นะครับ นี่เลยนะครับผม คันนี้ก็จะเป็นสีออกสีบอลบอลหน่อยนะครับ ตัวรถนี่ทำออกมาได้แบบสวยมากเลยนะครับทุกคนดูดิโอ้โหแสบตาเลยนะครับ เงาแบบตาแตกเลยนะครับผมใน Isuzu นะครับผม ISUZU All New ปี สองพันสิบแปด นะอันนี้ก็ชื่อผมอ่านชื่อมานะครับก็ข้อมูลลึกๆผมก็อาจจะไม่รู้สักเท่าไหร่นะครับ ก็คันนี้เนี่ย รู้สึกว่าจะของแต่งก็พอมีพอสมควรแล้วนะสำหรับคันนี้นะครับเราไม่ต้องแต่งก็ได้นะ ก็จะมีสติกเกอร์ตรงนี้แปะไว้ให้นะครับ แพนด้า นะครับผมแล้วก็ ตรงข้างหน้าก็จะติดแบบ น่าจะเป็นสติกเกอร์นะครับ เป็นสีดำนะครับตรงข้างหน้าเนี่ยแล้วก็ฝากระโปรงเป็นสีดำนะครับผม นี่นะครับ แล้วก็ติดสติกเกอร์ข้างประตูนะครับผมคันนี้เป็นสี่ประตูนะครับ ก็ติด คำว่าแพนด้าติดข้างประตูตรงนี้นะครับผม แล้วก็มีล้อแม็กแต่งนะครับ ล้อแม็กแต่ง นี่เลยนะครับผม รู้สึกว่าจะมีปั๊มเบรกแต่งด้วยหรือเปล่าใช่ไหม เออน่าจะใช่นะครับผม น็อตแต่งด้วยนะครับแม็กแต่งแล้วก็มียางนะครับผม ยางก็ขนาด สองร้อยห้าสิบห้าทับห้าสิบห้า นะครับผม นี่เลยนะครับ นะครับแล้วก็มีสติกเกอร์ตรงนี้ด้วยนะครับ แล้วก็ฝากระโปรงสีดำนะครับผม น่าจะไปทำสติกเกอร์มานะแล้วก็ท่อนะครับผม ท่อนี้ก็ไม่รู้เป็นท่ออะไรนะแต่รู้สึกว่าจะเป็นท่อแต่งนะครับผม แล้วก็มี นี่ด้วยนะอันนี้เขาเรียกว่าอะไรอะผมไม่รู้จักนะครับ เหมือนกับเป็นโครงอะไรสักอย่างแหละนะครับผม นี่แล้วก็ มีตรงนี้ด้วยนะ ไอ้เหล็กตรงข้างหลังเนี่ย ผมก็ไม่รู้ว่าเรียกว่าอะไรนะครับผม แล้วก็สติกเกอร์ทรงพระเจริญนะครับผม คันนี้เดิมๆมันเป็นแบบนี้อยู่หรือเปล่าครับสีสีไอ้ข้างหลังเนี่ย ไอ้ตรงกระบะเนี่ย ผมไม่รู้เหมือนกันนะ แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูภายในนะครับผมเดี๋ยวเปิดประตูก่อนแป๊บนึงโอเคครับนี่ผมก็เปิด ประตูทั้งหมดเลยนะเปิดประตูฝากระโปรงแล้วก็เปิด อ่าฝาท้ายด้วยนะครับ นี่นะครับ เขาเรียกว่าอะไรไม่รู้นะผมก็ไม่รู้จักเหมือนกันนะครับผม แล้วก็มีแบบเครื่องเสียงด้วยใช่ไหม น่าจะใช่นะ น่าจะแต่งเครื่องเสียงมาด้วยนะครับ นิดหน่อยนะครับผม แล้วก็ข้างหลังเนี่ย อ่าไม่มีที่ให้นั่งนะครับมันเหมือนกับเป็นรถสนามครับรถแต่งอะนะครับเบาะก็แต่งด้วยนะครับเนี่ย เบาะแต่งนะครับ ทั้งคน อ่าเขาเรียกว่าอะไร ทั้งคนนั่งแล้วก็คนขับนะครับผมเออ <laughs> ผมไม่ค่อยรู้เรื่องพวกรถยนต์สักเท่าไหร่นะครับ แล้วก็จะมี อ่าไอ้ตรงเนี้ยเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเกวัดอะไรไม่รู้นะครับเนี่ยแต่งเหมือนกันนะครับ หกอัน ตรงนี้อีกอันหนึ่งนะครับผม แล้วก็ดูเครื่องครับ โอ้โหอะไรเยอะเนี่ย ฝาสูบแต่งนะครับฝาสูบแต่งโอ้โหมีท่อเป็นไทเท แล้วก็มีแบต แบตของ เอฟ บี นะครับผม ดูอันนี้ <laughs> เทอร์โบ โอ้โหโหเยเคโคตรโหดเลย เขาเรียกว่าอะไรไม่รู้นะครับผมก็ไม่ค่อยรู้จักนะครับผม มีฝาหม้อน้ำแต่งนะครับ แล้วก็อันนี้เป็นท่อ ไอ ดี หรือเปล่า ท่อ ไอ ดี แต่งตรงนี้ก็จะเป็น ปั๊มเบรกใช่ไหม ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ <laughs> เดาเอานะครับผม หัวฉีดแต่งด้วยนะครับ โอ้โหคันนี้แบบสุดจัดเลยนะครับ แล้วก็มี อ่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะสายหม้อน้ำนะครับ แต่งเหมือนกันนะครับผม นี่พวงมาลัยแต่งด้วยนะครับข้างใน พวงมาลัยแต่งโอ้โหคันนี้แบบของแต่งเพียบนะครับ บอกเลยใครที่เป็นสายกระบะนะครับผมแนะนำเลยนะครับคันนี้เลยนะครับ ใครเป็นสายกระบะซิ่งนะครับผม โอ้นี่ขนาดฝากระโปรงข้างล่างยังมีสติกเกอร์เลยนะครับผม <laughs> โหดจัดนะครับคันนี้ คือของแต่งผมอาจจะรีวิวไม่หมดนะเพราะว่าผมก็ไม่รู้ว่าอะไรแต่งบ้างนะผมผมก็พอเดาๆเอานะผม ป่ะเดี๋ยวเราไปแต่งที่ร้านกันเลยดีกว่า แค่นี้ก็พอแล้วนะแต่ว่าของแต่งที่เขา อ่าลงมาให้เสริมนะครับผมก็จะมีให้แต่งอีกนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปแต่งกันที่ร้านค้าเลยนะครับผมโอเคป่ะเราไปแต่งกันนะผม สำหรับคันนี้นะ นี่เป็นไง นี่ครับข้างใน ก็จะมีเกวัดอะไรไม่รู้เยอะแยะนะครับ อ๋ออันนี้ขึ้นนะครับเกวัดอันอันเนี้ย น่าจะเป็นวัดรอบนะผมอันเนี้ย ป่ะเดี๋ยวเราไปขับให้ดูครับผม โอ้ยเข็มไมล์ก็ขึ้นนะ เข็มไมล์ก็ขึ้นนะครับผม แต่ว่าทำไมมันจับพวงมาลัยแบบนั้นวะ <laughs> นี่ครับผม โอ้โหถือว่าทำออกมาได้ดีนะครับคนทำมอด สวยนะครับโอ้ยชนชน <laughs> ป่ะ เดี๋ยวเราไปแต่งกันดีกว่านะครับผม รอบนี้มาเป็นกระบะซิ่งนะครับผม บอกว่าทุกคนจะชอบกันนะครับ เดี๋ยวลงแต่มอไซค์ไปแบบ อ่า บางคนเขาก็ไม่ได้ชอบมอไซค์ไงนะครับ บางคนเขาก็ชอบกระบะ หรือว่าพวกรถสปอร์ตอะไรประมาณเนี้ย เดี๋ยวผมก็จะลงให้ดูอีกนะครับ แต่ตอนนี้เรายังไปไม่ถึงอู่เลยรถ รถหน้ายู่ซะละ เฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ผมรู้สึกว่ามันคุมยากนะ รู้สึกว่าล้อมันลื่นไปนะครับผม แต่เรามาลองเบรกกัน เบรกดีหรือเปล่า มาเดี๋ยวเราลองแบบ อ่า เหยียบไปแรงๆดูนะครับ เบรก โอ้โห ไม่ค่อยอยู่อ่ะ ไม่ค่อยอยู่สักเท่าไหร่ ดีหน่อยเพื่อนดีหน่อย ก็เบรกถือว่าไม่ไม่ค่อยหนึบสักเท่าไหร่นะ แต่ก็พอได้อยู่นะครับ ก็พอได้อยู่นะครับ สำหรับเบรก ก็นอนนอน ก็ถือว่าหนึบอยู่นะ แต่ไม่ถึงกับหนึบมากนะครับผม พอได้พอได้ ป่ะเราไปแต่งกันเลยดีกว่า เอา เฮ้ย ทำไมไม่เปิดประตูอ่ะ โอเค เปิดละ <laughs> นึกว่าอู่ปิด มาแล้วครับผม นี่ มาถึงก็ <laughs> ซ่อมก่อนเลยนะครับ ชนเละเลย <laughs> โอเค ซ่อมไป แต่งเบรกไป อันนี้คืออะไร อันนี้รู้สึกว่าจะเป็นลายโลโก้นะครับ เป็นสีโลโก้นะครับ โลโก้ข้างหน้านะครับผม อันนี้ก็จะเพิ่ม ไอ้ขอบแดงๆตรงนี้มานะครับผม อันนี้ไม่มีนะ อันนี้เพิ่มขอบแดงๆมา แล้วรู้สึกว่าไอ้ตรงนี้มันจะเป็นด้านด้วยนะครับ แต่แบบนี้มันจะเป็นเงานะครับ ผมจะเอาแบบเป็นนี้ แบบนี้ก็แล้วกันนะครับ สวยดี ผมก็ไม่รู้นะว่าเขาแต่งกันยังไงบ้างนะครับ รถกระบะเนี่ย อันนี้คืออะไร คืออะไรวะเนี่ย อ๋อ มีเป็นอ่าเนตัสด้วยนะครับ เช็ดเคจัดเลยนะครับผม รถสนาม อันนี้คืออะไร อันนี้เป็นอ่าข้างๆเป็นคาร์บอนนะ อันนี้จะเป็นสีดำธรรมดานะครับผม แต่ว่าอันนี้จะเป็นคาร์บอนนะครับ สองข้างด้วยหรือเปล่า อ้าว มันดูได้ข้างเดียวครับ โอเค จัดไปเลยก็แล้วกันนะครับผม อันนี้คืออะไร อ๋อ อันนี้เป็นฝากระโปรงนะ ดูไม่ได้ด้วย เอาแบบไหนดี อันนี้เป็นสีดำนะครับ อันนี้เป็นคาร์บอนหรือเปล่า อันนี้เป็นสีขาวนะ แล้วก็อีกอันหนึ่งคือเอาออกไปเลยนะครับ ผมคิดว่าใส่เป็นสีขาวไหม หรือว่าสีดำดีว่าเท่ดิ เอาเป็นว่าไม่ใส่ก็แล้วกันนะ <laughs> ขี้เกียจลังเลนะครับ อันนี้ก็จะเป็นฝากระโปรงนะครับ เป็นคาร์บอนนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นสีขาวนะครับ เออ แต่งเป็นเดิมๆก็สวยนะ แต่ว่าสีขาวเนี้ย มันรู้สึกว่ามันจะไม่เข้ากับสีรถสักเท่าไหร่นะ ผมว่า แต่อันนี้ก็สวยนะ มีสติกเกอร์ด้วยนะครับ แต่ผมจะเอาเป็นคาร์บอนไปเลยก็แล้วกันนะครับ แต่งแบบ อ่า ที่เขานิยมทำกันนะผม อันนี้แต่ แต่เราไม่แต่งนะครับ อันนี้เป็นไฟ แอล อี ดี เฮ้ย เดี๋ยว มีไฟตรงนี้อีก อันนี้คือไฟอะไร ไฟข้างล่างรถหรือเปล่า เอาเป็นสีน้ำเงินไปก็แล้วกัน ไม่รู้ว่าติดหรือเปล่านะ โอเค ต่อมาเป็นสีครับ คันนี้แต่งสีได้ด้วยนะครับผม <laughs> อันนี้เป็น อ่า สีโครเมียมนะครับ นี่เลยนะครับ แต่เราไม่เอานะครับ เราจะเป็นสีอะไรดี สีขาวเราเห็นบ่อยแล้วใช่ไหม เออ อีซูซุเนี่ยมันต้องเป็นสีขาวนะครับ ถึงจะสวยนะครับผมว่า แต่ผมจะเอาเป็นสีแดงก็แล้วกัน นี่ สีแดงก็สวยนะ สีแดงก็ยังสวยเลยนะครับผม แล้วก็อีกสีหนึ่งที่ผมเห็นนะครับ สีชมพูนี่ก็เห็น แต่ว่าส่วนน้อยนะครับ สีชมพู แล้วก็สีออกเหลืองๆนะครับ เดี๋ยว นี่ครับ สีเหลืองก็เห็นก็ อ่า ไม่ค่อยเห็นเยอะสักเท่าไหร่นะครับ มาดูสี อ่า สีน้ำเงินดูดิ ไหนครับ สีน้ำเงินก็สวยนะครับผม สีน้ำเงินก็อย่างสวยเลยนะ แต่ผมจะเอาเป็นสีแดงนะครับ คลิปนี้ ก็สำหรับลิงก์รถนะครับ ผมก็จะทิ้งไว้ใต้คลิปเหมือนเดิมนะครับ ทุกคนก็ลองไปโหลดมาเล่นกันได้นะ ผมเอาเป็นสีแดงก็แล้วกันนะครับผม ป่ะ มีอะไรอีก โหลดต่ำนะครับผม
This'll give me some more zip.
เทอร์โบนะครับ อันนี้รู้สึกว่าจะเป็นยางนะครับผม จัดไป ต่อมาก็จะเป็น อ่า กระจกนะครับ เป็นกระจกแบบสีดำมาเลยนะครับ เปลี่ยนทั้งกระจกตรงนี้แล้วก็เปลี่ยนทั้งโคมไฟนะครับผม ผมว่าเป็นสีดำไปเลยไหม สวยดีนะครับผม เอาไว้แบบถ่ายรูปนะครับ โอเค ของแต่งก็ประมาณนี้ครับผม นี่ มาแล้ว ตัวรถนี่ถือว่าสวยจริงนะครับผม ป่ะ เดี๋ยวเราไปรีวิวกันดีกว่านะผมว่าผมแต่งอะไรไปบ้างนะ เดี๋ยวจอดตรงนี้เลย โคตรเท่ครับทุกคน นี่ เดี๋ยวขอปรับสภาพอากาศแป๊บนึงนะครับ รู้สึกว่า อ่า ควันมันจะเยอะไปหน่อย เอาปรับเป็นสักช่วงเที่ยงก็แล้วกันนะครับ แล้วก็ท้องฟ้าเป็น Extra Sunny นะครับผม นี่นะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมขอเปิด เปิดประตูก่อนนะครับ เปิดประตูเปิดฝากระโปรงโชว์ซะหน่อยนะครับผม นี่ครับผม เป็นไง โคตรเท่นะครับผม บอกเลยสีแดงนี่แบบสวยสู้แดดมากเลยนะครับ นี่นะครับ ก็ของที่ผมแต่งไปก็ที่เห็นได้แบบชัดเลยนะครับ ก็คือเนตัสนะครับผม นี่ข้างหลังสองลูก แล้วก็ข้างในอีกสองลูกนะครับผม เคสรถสนามนะครับผม แล้วก็เอาฝากระโปรงออกนะครับ เอ้ยไม่ใช่ดิ ฝาท้ายนะครับ เอาฝาท้ายออกนะครับผม นี่เป็นไง สวยนะครับ สวยจัดเลย นี่แบบผมเป็นคนที่ไม่ค่อยรู้จักรถกระบะนะครับ แต่ว่ามันสวยจริงว่ะ แล้วก็ทำกระจกดำนะครับ ติดฟิล์มมานะครับ แล้วก็มีโคมไฟเป็นสีดำด้วยนะครับ เชดโคตรเท่แล้วว่ะ สวยจริงนะผมคันนี้ ป่ะ เดี๋ยวเราไปแว้นกันดีกว่านะผม ป่ะทุกคน เดี๋ยวเราไปขี่เล่นกันดีกว่านะครับ มาดูความแรงนะครับผม ฟังเสียง ฟังเสียง อุ้ย รู้สึกว่าจะมีโช้คข้างล่างแต่งด้วยนะ เออ โช้คหลังแต่งนะครับผม เราไปแว้นกันดีกว่า ไม่ใช่สิ เราไปซิ่งกันดีกว่านะผม รถกระบะเราต้องซิ่ง เอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโค้งไม่อยู่ <laughs> ชนอีกละ เย้ โอ้โห ชน ชนยับเลย ผมรู้สึกว่ารถในเกมผมมันจะเยอะนะ ไปหาแบบที่ขับแบบไม่มีรถดีกว่านะครับ อืม แรงครับแรง ใครที่สนใจจะเอาไปแบบทำเป็นรถขนผักรถอะไรก็เอาไปทำได้นะผมสำหรับคันนี้นะ เออ เพราะว่าหลังกระบะเนี่ยมันกว้างมากนะครับ ถ้าเราไม่ใส่เนตัสนะ อ่ะ เดี๋ยวเราไปหาข้างนอกดีกว่านะครับ ไปขี่รถเล่นข้างนอกดีกว่า ข้างในนี้รู้สึกว่ารถมันจะเยอะนะ ข้างในเมือง เอ้ย โอ้โห มันเบรก มันยังไงอ่ะ มันคุมยากอ่ะ ผมรู้สึกมันคุมยากหน่อยนะครับ ตะตะตะตอน มีเสียงเทอร์โบด้วยนะ โอ้โห แต่เสียดายมันคุมยากไปหน่อยครับ อืม โอ้ชน ชนอีกแล้ว ตอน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 เฮ้ยรถมา นะครับเรามาขี่กันข้างบนดีกว่านะครับผม ข้างในเมืองมันรถมันเยอะนะ มันทำให้เกมผมแหลกนะครับผม ไป อือหือดิฟอ่ะ มันเหมาะกับการดิฟหรือเปล่าวะรถคันนี้ เอ้ยชน <laughs> ชนอีกละ เอ้า มันมาชนบ่อยอย่างวะคันนี้ โอ้โหสัตว์แต่งมา รถเละหมดเลยนะครับ ตอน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 เอาไว้แบบขนผักในเกมอะไรแบบเนี้ย ผมว่ามันเหมาะกับการดิฟหรือเปล่ารถคันนี้ผมรู้สึกนะโอ้ดิฟที <laughs> ดิฟทีจะเข้าป่าเลยนะครับ เฮ้ยดูดิมัน ผมรู้สึกว่าเบรก เบรกมันเบรกแบบเนี้ยมันหนึบนะแต่ว่าเวลาแบบเราขี่แล้วเราโค้งอะมันคุมยากหน่อยนะครับ อืมสวยว่ะ สวยเลยแหละ โอ้ย แต่ขี่หน้าฝนนี่ไม่ไหวนะครับ ล้อมันปัดนะครับ ชนอีกทีนึง โอ้โหพลิกเลยครับเฮ้ยทำไม <laughs> ทำไมข้างล่างมันโล่งแบบนี้วะ <laughs> ข้างล่างแบบโอ้โหไม่มีที่ให้เหยียบเลยนะครับ เปิดแบบเปิดข้างล่างไงให้ลมมันพัดเข้าขานะครับเวลาเราขับรถยนต์เนี่ยเราจะร้อนไข่นะครับผม มันก็เลยต้องเปิดข้างล่างไว้นะครับเพื่อให้ลมมันตีเข้าไข่เรานะครับผมให้ไข่เรามันเย็นนะครับ <laughs> โอเคครับผมก็เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับเจ้า mod ISUZU All New D Max ปี สองพันสิบแปด คันนี้บ้างครับก็ถ้าใครชอบก็ ลิงก์โหลดอยู่ใต้คลิปนะผมผมก็จะทิ้งไว้ให้นะผมก็ลองไปโหลดมาเล่นกันได้นะผมโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ โอเคแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ